ตลอดจนถึงท่านสาธุชนที่มานั่งแล้วข้างในนี้ก็ตาม ก็ขอให้เรานั้นตั้งจิตตั้งใจในช่วงของการ ประกอบพิธีนั้นให้งดเว้นในส่วนของการ ลุกการเดินลงชั่วขณะ หรือยังไม่ต้องด่วนในการที่จะวางดอกมงดอกไม้เครื่องบูชาอะไร ให้เราตั้งใจฟัง แล้วก็ตั้งใจในการที่จะ ทำพิธีนะซึ่งอาตมาภาพจะเป็นตัวแทนของพระเดชพระคุณท่านพ่อ นำท่านสาธุชนได้ทำพิธีตรงนี้กัน พร้อมกันนี้โยมที่อยู่ด้านนอก ในศาลาก็ดีพักอยู่ตรงไหนก็ตาม ขอให้เรานั้นพึงตั้งใจลุกขึ้นแล้วก็ร่วมพิธีกัน เพราะโอกาสอย่างนี้วันหนึ่งทำกันสองรอบเท่านั้นเอง ก็คือภาคเช้าตอนตีห้า แล้วก็ไปทำอีกทีหนึ่งก็ตอนภาคค่ำตอนสองทุ่ม ซึ่งวันหนึ่งจะทำกันสองรอบ ดังนั้นถ้าหากว่าเรา มาได้จังหวะก็จะมีโอกาสได้ร่วมพิธี แต่ว่าบางคนมาแล้วถ้ามัวแต่ไปนอน ก็จะพลาดโอกาสกัน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ขอให้เราทุกท่านพึงตั้งใจ นะจะอยู่ด้านนอกแม้ไม่ได้เข้ามาด้านในก็ขอให้เราตั้งใจกัน บัดนี้เมื่อเราทั้งหลายพร้อมแล้วก็ขอเชิญเราทุกท่าน พึงตั้งใจกราบรอยพระพุทธบาท สามครั้งโดยพร้อมเพรียงกัน กราบ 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 ในเบื้องต้นจะนำญาติโยมทั้งหลายได้สาธยายมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชาต่อรอยพระบาท หลังจากนั้นจะโยมนำโยมทั้งหลาย ขอเข้ามาต่อสถานที่ นำสมาทานศีล นำญาติโยมทั้งหลายได้นำเครื่องสักการะถวายเป็นพุทธบูชา และจะนำญาติโยมทั้งหลายปฏิบัติบูชาด้วยการเจริญจิตภาวนาสักหนึ่งนาที เสร็จแล้วจะให้โยมนั้น อุทิศส่วนกุศลผลบุญ จบจากในส่วนนั้นแล้วจะ เปิดโอกาสให้โยมอธิษฐานจิตขอพร แล้วก็วันทาพระกราบพระเป็นอันเสร็จพิธี บัดนี้เมื่อเราทั้งหลายพร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านพึงพร้อมกัน ใครที่สวดมนต์ได้ก็ช่วยกันสวดเสียงดังๆ โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ตัมมะยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง
อิเม หิสักการเรหิยะธาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามา
อิเมหิสักกาเรหิยะธาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา
สาธุโนพันเตภะคะวาสุจิรังปรินิพุตโต ปิ
สาธุโนพันเตภะวาตุกิราปรินิพุตโตปิ
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา
อิเม สกการเรทุกขตาปันนาการภูเตปฏิคันหาโต
อิเมสกาเรทุกขตาปนาคารภูเตปฏิคันหาตุ
อัมหากังทีครตังหิตายาสุขายา
อัมหากังทีครตังหิตายาสุขายา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
กราบ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมมังนามัสสา มิ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมกรังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตัง
ยาวานิ
พานังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังชีวิตัง
ยาวานิ
พานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตัง
ยาวานิ
พานังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สันทิฏฐิโก
อากา ยิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ ภาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโกรัสเสนมารังคานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยจิตสาปราติงโหรัมปนาลวกมังกมทัตยาคังคันติสุตันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงกชวรังอธิมัตตโพตังทาวะกิจากมัสเนวสุตารุนันตังเมตังพุเตกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตคะกมติหัตตสุธารุนันตัง
ภาวันติโย
จนะปะทังคุลิมาลวันตังอิเทปิสังกตมโน
จิตวามุนินโท
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตตมุทรังอิวะคาพินิยาจินจายโตตวัจนังชนกายมัตเทสันเตนะโสมวิธินา
จิตวามุนินโท
ตันเตชะสาภว ตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันตโพตังปัญญาปฏิปชลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตพุทธคังวิพุทธังมหิทิงพุทเตนะเทระพุทธเคนะธรรมาปยันโตอิโทปเทสวิธินาจิตวามุนินโท
ตันเตชะสา
ภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติติพุทธเคนะสุตัตตหัตถังพระมังวิสุทธิจุติมิติปกาพิธานังญาณากเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนตินาติเน
สารเตนะทัน
เดียอิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกมัยยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัตเทนะโหตุเตชยมังคลังชยันโต
โพธิยามุเร
สักยานังนันติวัฒโนเอวังตวังวิทโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก
สีเส
ปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมัง
วาจากรรมัง
ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตเท ปทักขิเน ก็ขอ ชมเชยและก็ขออนุโมทนา กับเสียงของการสวดมนต์ ของเราท่านสาธุชน วันนี้สมกับที่เรามากันเยอะ เสียงสวดมนต์ก็ยังคงดังกึกก้อง เป็นที่น่าชื่นใจ การสวดมนต์นั้นโยม